ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่วันนี้อยู่กับ Atom Moza นะครับอ่า วันนี้ผมมา Velodrome ครับ เอาจักรยาน Fixed Gear นะครับ หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า track bike นะครับ พามันมาเจอจุดกำเนิดของมันนะ นี่วันนี้เราอยู่ที่สนามจักรยานครับ ตรงสนามกีฬา เจ็ดร้อย ปีนะครับ ก็ตอนนี้ set step แรกก็คือใส่ล้อซี่ทั้งหน้าหลังครับ ให้เบาๆหน่อย แล้วเดี๋ยวเราก็ เราค่อยลองล้อ Aero Spoke ว่ามันจะเป็นยังไง โอเคครับ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนได้เจอกัน เย่โอเค เบื้องต้นก็แต่งตัวเรียบร้อยครับ นี่ เดี๋ยวไปลอง ปั่นดู เย่เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนล้อแม็กนะครับ ใส่ เข้าไป ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงความเร็ว โอ้ยล้อแม็กหนักแต่ไหลฮะ แต่มันเหนื่อยอะ คืออากาศด้วยแล้วก็ ต้องเกาะขอบให้ได้ โคตรเหนื่อยเลย แต่ดีนะ เย่นะครับ หลังจากปั่นเสร็จแต่ก็มีเพื่อนกลุ่มแก๊งนะฮะ มาเที่ยวหาแล้วก็มาลองปั่นด้วยเดี๋ยวจะชวนเขาปั่นเล่นข้างในกันนะฮะ นี่คันแรกรถน้องท็อปนะฮะเจ็ดสองห้า นี่แจ๊ส คอนติเนนตัลนี่เตยนะฮะ โอ้สาลายกาด นี่คอนสแตนติน เนี่ยเนี่ยชอบคนนี้ชินาลี่ โอ้โหแนว track แนว track อย่างเท่ ก็เดี๋ยวให้ลองปั่นเล่นกันข้างในครับ หรือไม่งั้นก็จะไปต่อกันที่ห้วยตึงเท่าไปปั่นเล่นแถวนู้น เนินนงเนินนุ่มก็วันไปเพราะว่าที่นี่มืดก็มีไฟเรามีไฟนะสบายสบาย ไปละหนึ่ง โอ้ยข้างหลังช้าว่ะ ดู ไปดิลองดิลองข้างบนดิแจ๊ด ไปเรียบร้อยเดี๋ยวแพ็คของใส่รถก่อนครับ เดี๋ยวไปห้วยตึงเท่าละพอพักผ่อนก็สำหรับทริปวันนี้ก็สนุกสนานครับวันหยุด จริงๆไม่ได้วันวันหยุดหรอกเลิกงานเนาะ ไปโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ไปละครับสวัสดีครับ